สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานดอกมะลิกันค่ะ เตรียมริบบิ้นเบอร์สองค่ะ จำนวนสี่เส้นค่ะ ยาว หกสิบ เซนติเมตร กับเงินเหรียญบาทหนึ่งเหรียญนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ นำริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาพับให้ด้านหนึ่งยาวกว่า ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ พับให้เป็นรอยเลยนะคะ ทีนี้เราพลิกเอาด้านยาวค่ะ ขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นเริ่มขึ้นฐานนะคะ นำริบบิ้นมาสองเส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ เอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่สามนะคะ มาคล้องเข้าเส้นที่สอง แล้วนำเส้นที่สี่เส้นสุดท้ายค่ะ มาคล้องเส้นที่สาม เมื่อคล้องเส้นที่สามแล้วนะคะ เอาปลายของเส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าในห่วงของเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มขึ้นฐานแปดค่ะ เราจะเริ่มจากคู่ที่อยู่ข้างล่างก่อนนะคะ พับเส้นที่อยู่ด้านบนขึ้นเฉียงไปทางขวามือ แบบนี้นะคะ และพับเส้นที่สองเวียนไปทางขวานะคะ ทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ พับเส้นที่สาม ทับเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะคะ ให้สอดเข้าในห่วงของเส้นที่หนึ่งที่เราพับไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับเลยค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นเป็นแปดเส้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราวางลงไปเลยค่ะ เพื่อง่ายในการจับนะคะ เราจะเริ่มจับเส้นแรกขึ้นมานับเป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมานับเป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ เส้นถัดมานับเป็นเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามจะได้ลักษณะสี่เส้นแบบนี้นะคะ ทับกัน ทีนี้นะคะ ให้เราปล่อยเส้นที่อยู่ด้านในสุด วางลงไปเลยค่ะ ข้างๆเส้นที่สี่นะคะ ที่เราหยิบขึ้นมาเส้นล่าสุด ทีนี้เราหยิบเส้นถัดไปค่ะ ขึ้นมาแทนค่ะ ก็จะได้สี่เส้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วทำเหมือนเดิมค่ะ วางเส้นที่อยู่ล่างสุดลงไปค่ะ แล้วหยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนแบบนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ วางลงไปค่ะ แล้วหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทนค่ะ จะได้ลักษณะสีเส้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ นำเส้นล่างสุดวางลงไปค่ะ ทีนี้หมดตัวที่จะหยิบขึ้นมาแทนแล้วนะคะ ให้เราหยิบเส้นที่อยู่ล่างสุดค่ะ สอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ห่วงถัดกันมาเลยนะคะ เส้นที่อยู่ล่างสุดเส้นต่อไปค่ะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งและห่วงที่สอง แบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ เราจะสอดเข้าห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง แล้วก็ห่วงที่สาม แบบนี้ค่ะ ไล่กันไปเลยค่ะ สังเกตได้ว่าปลายริบบิ้นนะคะ จะมีช่องออก แปด ช่องค่ะ แต่ละช่องจะออกช่องละหนึ่งเส้น แบบนี้นะคะ จากนั้นเราดึงให้กระชับเลยค่ะ ดูปลายริบบิ้นด้วยนะคะ ให้หันไปในทางเดียวกันนะคะ เผื่อมีตัวไหนที่มันบิดไปคนละทาง ดึงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกระชับที่สุด เท่าที่จะกระชับได้นะคะ เมื่อกระชับดีแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วพับข้ามไปสามเส้นแบบนี้ค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม และพับลงไปข้ามไปอย่างนี้เฉยๆนะคะ แล้วหยิบเส้นต่อไปค่ะ นับไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พาดลงไป แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้พับข้ามไปทีละสามเส้น แบบนี้ค่ะ จนเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราจะสอดนะคะ เส้นแรกนะคะ ให้เราสอดเข้ากับช่อง ที่อยู่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราพับลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเส้นที่สองค่ะ สอดเข้ากับช่องแรกของเมื่อกี้ค่ะ แล้วให้ไปออกกับช่องที่สองของเส้นถัดไปแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าในช่องเดิมค่ะ แต่ให้ไปออกในช่องของเส้นที่สามแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นพลิกกลับมาด้านหนึ่งค่ะ เอาเหรียญใส่ได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มจากเส้นข้างล่างก่อนนะคะ พับเส้นด้านล่าง ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วพับปลายริบบิ้นกลับมาแบบนี้ค่ะ พับไปแบบนี้นะคะ แล้วกลับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะนับไปสามช่องนะคะ แล้วสอดปลายริบบิ้นลงไปเลยค่ะ เราจะดึงไว้แบบหลวมๆก่อนนะคะ จากนั้นเส้นถัดไปค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ พับแบบเดิมเลยค่ะ พับโน้มไปข้างหน้า แล้วม้วนปลายกลับมา แล้วสอดริบบิ้นเข้าในช่องของเส้นถัดจากเส้นที่เราสอดไปเส้นแรกนะคะ ดึงไว้แบบหลวมๆเหมือนเดิมค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไล่สอดแบบนี้ไปทุกเส้นเลยนะคะ เราอย่าสลับเส้นนะคะ ทำไปทีละเส้น แล้วก็สอดไล่กันไปทีละช่องทีละช่องค่ะ เมื่อสอดเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เราไล่ดึงทีละเส้นเลยค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ก็จะเป็นตัวดอกมะลิแล้วนะคะ จากนั้นเรากลับไปด้านหลังค่ะ เราจะพับเก็บปลายที่เหลือนะคะ เราจะเริ่มที่เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะสอดเข้าที่ฐานของตัวมันเองแบบนี้นะคะ และให้ไปออกเส้นที่สามค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ ไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นเลยค่ะ จากนั้นปลายที่เหลือนะคะ ให้เราตัดทิ้งเลย เราก็จะได้ตัวดอกมะลิแล้วนะคะ เพื่อความสวยงามถ้าใครสะดวกแต่งกิ่งแต่งใบก็สามารถนำไปแต่งได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะได้มาทำแบบใหม่ๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ